โรมาโน่อัปเดตอนาคตสตาร์ Liverpool หลังมีข่าวเตรียมจะย้ายออกจากทางทีมฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า สตีฟ แม็คมานามานฟันธงโอกาสที่ Liverpool จะซิลแชมป์พรีเมียร์ลีก เอาได้ยังไงเขาคือใครครอบยันคิดผิดไม่น่าส่งหนึ่งแข้ง Liverpool ลงตัวจริงแม้ถล่มวูฟยับเยินก็ตามที นิ่งเกินวัยนะครอบชมปอกคอนซ่าประเดิมตัวจริงแจ่มแมวเป็นอย่างมาก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้นะผมทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยนะว่าดิเอโก้ อัลคันตารากองกลางมากประสบการณ์ชาวสเปนของ Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะปักหลักอยู่ค้าแข้งในแอนฟิลด์ต่อไปจนหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ 2024 ตลอดหน้าร้อนที่ผ่านมาห้องเครื่องในวัย 32 ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสรทั้งในศึกโปรลีกซาอุดิอาระเบียและก็ในลีกตุรกีแต่สุดท้ายเจโก้ก็ยังอยู่กับ Liverpool ต่อไปพร้อมกับเป็นทางเลือกให้ทางกุนซือเจเก้นคอฟได้ใช้งานนะโดยขณะเดียวกันเจโก้ซึ่งกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับ Liverpool นั้นมักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้งจนพลาดในการลงเล่นไปหลายเกมแต่ทางโรมาโน่ยืนยันว่ากองกลางสเปนิชรายนี้จะยังไม่ย้ายไปไหนและการพูดคุยเรื่องอนาคตจะเกิดขึ้นหลังจบซีซั่นนี้ โรมาโน่กล่าวว่าเจโก้ต้องการอยู่ที่ Liverpool ต่อไปและเขาก็แสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วตอนนี้เขากำลังมีสมาธิอย่างเต็มที่กับฤดูกาลนี้ฉะนั้นในปี 2024 เจโก้และก็บอร์ดบริหารสโมสรตัดสินใจร่วมกันนะว่าจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่หรือไม่นักเตะจะเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่กำลังพูดคุยกันในตอนนี้ ข่าวลือมักกะโรนีคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สตีฟ แม็กมานามานอดีตปีกเอวบางของ Liverpool แสดงมุมมองว่าหงแดง Liverpool นั้นยังไม่ดีพอที่จะล้มแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้แม้ว่าทีมของเจเก้นคอฟจะออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตาม Liverpool ปรับโฉมหน้าทีมใหม่ในช่วงซีซั่นหน้าขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะโดยเฉพาะการลงทุนในการสร้างแผงกองกลางขึ้นมาใหม่และก็ทำให้พวกเขายังไม่แพ้ใครจากการลงเล่นในเกมลีก5นัดแรกโดยมีผลงานที่ชนะ4นัดและเสมอ1นัดด้วยเหตุนี้หงแดงจึงถูกมองว่ามีโอกาสท้าทายแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อการลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้และแม้แต่ว่าแม็กมานามาเนี่ยมองว่าอดีตต้นสังกัดของเขายังไม่ดีพอเนื่องจากมีเกมรับที่ไม่น่าไว้วางใจเมื่อคุณมองดู Liverpool มันชัดเจนถึงแนวทางการเล่นและว่าพวกเขายิงประตูได้แต่พวกเขาเสียประตูได้เช่นเดียวกันแม็กกาเอ่ยหลังจากที่เกมเมื่อวันเสาร์หงแดงบุกไปพิชิตวูฟ 3-1 มันเป็นเกมที่น่าสนใจนะมันเป็นเกมที่สนุกเพราะพวกเขา ชวนรนเลในแผงหลังเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นที่ได้ดู Liverpool ในช่วงซีซั่นนี้เพราะเกมเป็นแบบไปขึ้นขึ้นลงเพราะพวกเขามีแนวโน้มจะเสียประตูมากด้านปีเตอร์ชไมเคิล commentator อีกหนึ่งรายซึ่งคาดเคยเฝ้าตาข่ายให้กับแมนยูเห็นพ้องเช่นกันว่า Liverpool ยังไม่มีทางคว้าแชมป์ลีกได้ในช่วงซีซั่นนี้ผมไม่คิดว่า Liverpool จะทาบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ผมไม่คิดอย่างนั้นหากจะมีทีมไหนมันก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลแต่มันอาจจะแค่เท่านั้นผมไม่คิดว่าจะมีทีมไหนที่ได้ลุ้นแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เราได้เห็น line-up ของพวกเขาและคุณมองดู back four ของพวกเขาได้เลยคุณจะสู้กับพวกเขาได้ยังไงไคส์วอลเกอร์โรเบนจีอาร์ชมานูเอลอาคันจีและก็การาดิโอคุณจะต่อสู้กับพวกเขาได้ยังไงอดีตผู้รักษาประตูเรือใบสีฟ้าได้เอ่ยคุณไม่มีทางทาบพวกเขาได้หรอกนะและแน่นอนว่า Liverpool ไม่อาจจะทาบได้ผมเห็นด้วยกับทางสตีฟแม็กมานามานพวกเขามีแนวรับที่เปราะบางในครั้งนี้ กุนซือ Liverpool ยอมรับนะว่าไม่น่าส่งอเล็กแม็กอลิสเตอร์ลงตัวจริงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 เลย ซึ่งงานนี้หลังจากที่ Liverpool บุกไปชนะวูฟแฮมตัน 3-1 นะฮะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 เก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 13 แต้มรั้งอันดับ 3 ขณะที่พลพรรคหมาป่ามีทั้งหมด 3 แต้มรั้งที่ 15 ซึ่งเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool ชี้ชัดว่าไม่น่าจะส่งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมลงเป็นตัวจริงโดยเกมนี้แข้งรายนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งแรกโดยพลังงานของเขาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะต่ำนะรวมถึงอีกหลายคนของทีมของเราผมไม่สามารถจะเปลี่ยนนักเตะได้ทีเดียว 5 คนมันจะทำให้ทีมต้องปรับระบบทั้งหมดจึงต้องเปลี่ยนเพียงแค่1คนเพื่อจะปรับระบบบางส่วนโดยเฉพาะในแดนหน้าในครั้งนี้ เจเกนคอฟนายใหญ่ Liverpool เปิดปากชมความนิ่งเกินวัยของจาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งที่แม้จะประเดิมสนามฐานะตัวจริงในเกมแรกให้กับทางหงส์แดง Liverpool ก็แต่ว่าทำงานผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่แซงชนะวูฟแฮมตันไป 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกณเมื่อวานนี้โดยคอนซ่าได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมที่โมเรนิวเพราะเฟอร์จิลฟันไดกัปตันทีมติดโทษแบนและอิบราฮิมาโกนาเต้เองก็เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บขณะที่โจโกเมสต้องขยับไปเล่นแบ็คขวาเพราะเทนเลสเดอร์อาโนที่เจ็บมานัดก่อนยังไม่พร้อมในการลงสนามในเกมนี้ หลังเกมครับพูดถึงคอนซ่าที่ลงเล่น 83 นาทีในเกมนี้ก่อนจะถูกถอดออกไปเพราะว่าตะคริวขึ้นนะว่าเขาทำได้ดีนะเขาทำได้ดีจริงๆมันคือประสบการณ์ที่ดีจริงๆมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเป็นประสบการณ์ที่งดงามสำหรับเขาเขาเข้ามาในช่วงที่สำคัญเป็นอย่างมากเสมอเขาไม่ได้มาเพื่อจะปิดเกมต่างๆหรืออะไรก็ตามแต่ เราจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่นั่นและผมจะต้องบอกว่าวันนี้เขาทำได้ดีในทีมยังไม่เป็นระบบเลยเช่นนั้นที่เราเป็นในครั้งแรกการเป็นคนซึ่งดูโอเคคือความน่าประทับใจอย่างที่สุดแล้วกระนั้นผมมีความสุขจริงๆไปกับเขาซะแน่นอนว่าเขาค่อนข้างจะมีความสุขในตอนนี้เพิ่มเติมอีกด้วยเขาเป็นเด็กที่ดีนายใหญ่ทาง Liverpool ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ แอนดี้ โรเบอร์สันกองหลังชาวสกอตแลนด์ Liverpool พูดถึงการสอดขึ้นไปทำประตูขึ้นนำให้กับทาง Liverpool ได้ในเกมที่แซงกลับมาชนะวูฟแฮมตัน 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อวานนี้ซึ่งร็อบโบเองมีชื่อบนสกอร์บอร์ดที่เนโมรินิวหลังเก็บบอลได้จากกลางสนามและลากตาลุยนะฮะกินแดนวูฟเข้าไปมาก่อนก่อนจะให้บอลไปที่ Mohamed Salah และก็เติมไปรอบอลที่คืนมาอย่างเหมาะเจาะโดยโมและก็แปรเล่นเสาแรกเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำ Liverpool ในเกมนี้ ฟังนะผมเองก็ไม่ได้ทำประตูมากมายนักดังนั้นมันดีเสมอแหละครับที่ทำประตูได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรารู้ดีนะว่าพวกเขาสวนกลับได้อย่างไรดังนั้นเราต้องตื่นตัวผมรู้ดีว่าทางโมเนี่ยสามารถจ่ายบอลได้เสมอดังนั้นผมเลยคิดว่าผมอาจจะสอดขึ้นไปตรงนั้นโชคดีผมสอดขึ้นไปพอดิบพอดีเลยผมดีใจกับประตูเห็นได้ชัดเจนว่ามันสำคัญสำหรับเราที่จะขึ้นนำให้จงได้ในจังหวะนั้นผมก็แค่เล่นไปตามจังหวะผมคิดว่าเมื่อคืนวันอังคารตอนที่ไปเล่นกับทีมชาติสกอตแลนด์เราก็ขึ้นเกมเร็วและผมก็แค่เล่นไปตามตำแหน่งที่ผมคิดว่ามันจะเป็นพื้นที่ว่างและในวันที่ วันนี้ก็เหมือนกันเห็นได้ชัดเจนผมเป็นคนสุดท้ายผมเติมเกมขึ้นไปและผมก็เห็นโมทางด้านนั้นและผมคิดว่าผมอาจจะตามมันไปอีกแต่ผมก็ไม่คิดว่าตำแหน่งของโมซาลาห์จะอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายนั่นแน่นอนว่าผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องถาวรหรอกนะแต่เราเองก็รู้สึกถึงอิสระและมันก็เกี่ยวกับการเติมในพื้นที่ว่างและผมแค่ไปตามการทางผ่านบอลเท่านั้นร็อบโบยังได้กล่าวชมซาลาห์ด้วยในวันนี้ว่าแอสซิสต์ให้กับทางทีมได้ประตูมากถึง2ประตูผมคิดว่าเขาโชว์ฟอร์มได้ในครึ่งหลังได้ดีเหลือเกินนะฮะเหมือนกับที่เราทุกคนทำผมคิดว่าครึ่งแรกเราทุกคนไม่ได้อยู่ในจุดๆนั้นแต่ถึงจะพูดแบบนั้นเขาก็อาจจะได้รับเครดิตแค่เมื่อทำประตูซึ่งอาจจะไม่ยุติธรรมมากมายนักผมคิดว่าเขาทำ2แอสซิสต์ในวันนี้และเขาก็พาเรากลับมาสู่เกมเขาสร้างสวรรค์ โอกาสให้กับเราและในครึ่งหลังเขาก็ดีมากจริงๆนะและอาจจะกำลังกะจังหวะให้กับเราในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เจเกนคอปนายใหญ่ Liverpool บอกเลยนะว่าโดมินิก โซบอสไลกองกลางชาวฮังการีนั้นมีอิทธิพลอย่างมากกับเกมการเล่นของหงส์แดง Liverpool โดยเฉพาะการปรับมาเล่นเป็นกลางหมายเลข6คู่กับทางเคอร์ติสโจนที่เปลี่ยนเกมให้กับทางทีมกลับมาแซงชนะวูฟแฮมตันไปได้ 3-1 ในเกมที่โมรินิวนั้นโซโบเนี่ยที่เล่นเป็นกองกลางตัวบนในครึ่งแรกโชว์ฟอร์มไม่ออกนะฮะเช่นเดียวกับฟอร์มโดยรวมทีมที่ทำให้ Liverpool ตามหลังวูฟไป 0-1 อย่างไรก็ตามครึ่งหลังครอปปรับหมากด้วยการให้โซโบถอยลงมาเล่นกลางหมายเลข6คู่กับทางเคอร์ติสโจนโดยถอดอาเล็กแม็กอลิสเตอร์ที่ดูล้าจากการเดินทางมารับใช้ชาติออกไปจากนั้นเกมของหงแดงก็เริ่มดีขึ้นก่อนจะกลับมาแซงนำเจ้าบ้านและก็เก็บ3แต้มสำคัญกลับมาได้สำเร็จ เราจะต้องบอกว่าเขามีอิทธิพลอย่างมากกับเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยเขาไม่ได้เล่นดีในครึ่งแรกเขาอยู่ที่นั่นเขาเสียบอลและอะไรทำนองนี้ตำแหน่งซึ่งคุณคิดว่าโอ้พระเจ้าเราเสียบอลมากมายผมคิดว่าสถานการณ์หลักๆของวูฟคือตอนที่เราเสียบอลมากๆตรงวงกลมกลางสนามและหลังจากนั้นพวกเขาก็มีการโต้กลับนะฮะต่างๆและหลังจากนั้นก็มีการวางบอลยาวข้ามไปยังมุมต่างๆอย่างเนโต้แน่นอนว่าเราปล่อยให้โจอี้เจอกับสถานการณ์ตัวต่อตัวเนโต้ทำไม่ดีจริงๆในครึ่งแรกเหล่านั้นคือช่วงเวลาต่างๆและนั่นไม่ช่วยอะไรเลยแต่เขาก็ยังคงอยู่ในเกมนั่นอาจจะเป็นความแข็งแกร่งที่สุดยอดในครั้งนี้ก็เป็นได้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ